อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา7:30นะคะผม ประเทศจีนจะเร็วกว่าไทย1 ชั่วโมงนะครับทุกคน ไทยก็ยังจะ6 โมง 6:30อยู่นะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เราจะได้อยู่ที่จีนนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับช่วงเย็นนะครับทุกคน ช่วงเช้าเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับช่วงเย็นนั่นเองนะครับทุกคน ตอนนี้ยังอยู่ในห้องอยู่นะครับ ห้องกว้างใหญ่นะ ถ่ายไปให้ดูแล้วนะทุกคนก็ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราจะได้รีบกลับกันนะครับทุกคน ตอนเย็นกลับจะไปกินอาหารแซ่บๆเลย
นี่ก็จะเป็นมื้อเช้านะครับผมกินมีสลัดแล้วก็นี่นะผมเปาะเปี๊ยะแล้วก็นักเก็ต อันนี้เป็นโอวัลตินประเทศจีนนะครับ โอวัลตินประเทศเขารสชาติไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคน ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะ ก็รสชาติแบบช็อกโกแลตแหละแต่แปลกๆ
ผมมีเรื่องจะบอกทุกคน เมื่อวานผม ไม่ใช่ดิ เมื่อคืนผมอ้วกนะครับทุกคน เมื่อคืนแบบว่าอ้วกแตกอ้วกแตนเลยนะครับ เมื่อคืนอ้วกหนักเลยทุกคน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร น่าจะเป็นเพราะว่าบุหรี่หรือว่าที่ราบสูงนะครับทุกคน
อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมอีกองค์หนึ่งที่อยู่ที่วัดหยวนทงนะครับ เป็นวัดที่เขามาขอพรกันเรื่องอำนาจ
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดหยวนทงนะครับทุกคน ก็อันนี้เป็นวัดนะครับผมที่เขาจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องอำนาจกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยครับ
อันนี้เป็นหน้าวัดนะทุกคนสวยนะ แล้วก็อันนี้เป็นพระที่เราโยนเหรียญลงสะดือ ต่อจากนี้ไปที่ม้าทองไก่หยกครับ
คือสถานที่ที่สองนะครับทุกคนคือม้าทองไก่หยกนั่นเองครับผมเป็นเหมือนวัดนะครับทุกคน แล้วก็นี่นะครับผมเอารถเข็นมาเข็นคุณย่าแล้วนะครับทุกคนไม่จะไม่ไหวนะครับ
อ๋อไม่ค่ะอันนี้มันเป็นช่วง
เมื่อยเฉยๆครับผมจริงๆคุณย่าแข็งแรงนะครับผมเขาเต้นแบบเอ้ยเต้นเต้นเต้น
เข่าคุณย่าก็ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้แค่ทุ่นแรงนะคะแค่ทุ่นระยะทางเฉย
เฉยๆครับ
เมื่อย
เวลาจริงก็เต้นได้เต้นสะบัดเลยครับ ครับจากที่เราไปม้าไก่หยกแล้วนะครับม้าทองไก่หยกแล้วเราก็มาที่ห้างนะครับผมไปซื้อขนมเยลลี่อะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวเราไปป๊อปมาร์ทครับทุกคน ไปดูกันเลยว่าผมจะซื้ออะไรมั่ง เราจะสุ่มกันนะครับ ผมจะกะว่าจะซื้ออันนี้แหละ ที่จะเป็นลาบูบูแบบเซตแบบนี้เลยนะครับทุกคน มาสุ่มตึ๊ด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 ปุ๊บ กล่องนี้ดีกว่าทุกคน ข้างกล่องจะมีแบบให้ดูเดี๋ยวผมค่อยกลับไปแกะให้ดูที่ไทยนะครับ ครับ อันนี้คือชากะนะครับอันนี้ผมซื้อให้ครูนะครับทุกคน อันล่างก็เป็นของผมเดี๋ยวผมจะหาของแค่อีกอย่างเดียวซื้อนะครับ ครับอย่างสุดท้ายที่ผมจะซื้อผมตัดสินใจที่จะซื้อดีโมเวอร์นะครับ นี่เป็นแบบนี้ มีหลายคอลเลกชันเลย มา จุ่มมากล่องหนึ่งแล้วกัน สาม ให้สะท้อนอันนี้สีสวย ทุกคนดูจากแสงสะท้อนนะ น่าจะเป็นระดับความแรแน่เลยทุกคน ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยนี่เอาไหนสุดเลย ได้มาแล้ว ไปแล้วไปคิดตังค์นะคะ บ๊ายบาย
นี่ Pop Mart ครับทุกคน โอ้โห เนี่ยยังสวยเลยนะชากะ นี้ให้ครูนะครับทุกคน น้องบูทุกคน และอันนี้เป็นถุง Pop Mart ที่ซื้อมานี่ซื้อเสร็จแล้วโอ้โหข้างในสวยนะ
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นชานมไข่มุกประเทศจีนนะครับ
ครับเรามาสั่งนมสดไข่มุกนั่นเองนะครับ นี่นมสดไข่มุกนะคะของประเทศจีนนี่เหมือนของคาหมูประเทศไทยเลยนะครับทุกคน อร่อยครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงนะครับ แล้วเราก็ไปสวนเอ้ยขอโทษไปสนามบินประเทศจีนแล้วนะครับ เรากำลังจะกลับไทยแล้วครับ เดี๋ยวเรากินอาหารกลางวันแล้วเราจะไปสนามบินแล้วนะครับ
อันนี้เป็นอาหารกลางวันก่อนไปสนามบินก่อนที่จะกลับไทยนะครับ เป็นซุปเห็ดนั่นเอง